สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตุ้มตามนะครับ จากพนักงานบริษัท BASF นะครับ วันนี้นะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับ คุณลุงอั๋นนะครับ ที่ได้ใช้พราว ซีเอส ตัวใหม่ไปนะครับ สำหรับการฉีดในนาข้าวแห้งนะครับ เลยวันนี้ขอให้ลุงอั๋นนะครับ แนะนำนะครับว่าหลังจากใช้พราวนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ดูหญ้าไม่ขึ้นนะครับ ก็3 ขวด น้ำ600เนาะ
ครับผม แล้วก็ใช้รถนะครับ
คุม ใช้รถ เนื้อที่ประมาณ8 ไร่
ครับผม
ก็ดูมันก็ไม่มีขึ้นนะครับ
หลังจากฉีดแล้วก็พอใจในระดับไหน
พอใจครับพอใจมากเลยครับ
พอใจ มากเลยครับ
ครับ
อันนี้ข้าวกี่วันแล้วครับ
ข้าว21 วันแล้วครับ
อ๋อ 21 วันนะครับ หลังจากฉีดยาคุมแห้งนะครับ
ครับ
อยากให้ลุงอั๋นนะครับ แนะนำนะครับ คนที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ
ครับครับ
ว่า จะใช้กัน
คราวต่อไปจะใช้ยาตัวนี้หมด ทุกปีครับ
ครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณลุงอั๋นมากนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ BASF นะครับสำหรับที่ผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ BASF เกษตรยั่งยืนนะครับผมครับ สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.